One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีกุมวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกุมทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนที่เป็นโสดก่อนค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเกี่ยวกับความรักในเดือนกันยายนพ.ศ. 2566 นะคะเหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพรวมมากๆเลยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัว ไลน์ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะจิ๊บนะจ๊ะ45นะคะไม่มีแอดนะคะแล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะ รับคำทำนายกันไปได้เลยอ่ะมา ราศีกุมที่เป็นโสดนะคะ โสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างนะคะราศีกุมไพ่บอกแบบนี้นะว่าคนคุยรู้สึกว่าจะดีนะคะคุยกันเหมือนจะเป็นแฟนกันเลยเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะขอแต่งงานหรือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยากจะใช้ชีวิตไปด้วยตลอดนะคะคุยกันในแนวนี้คุยกันในแบบช้าๆช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเผลอๆจะคุยกันแบบออนไลน์ด้วยซ้ำไปแต่ว่าคุยกันแบบจริงจังมากและสถานการณ์ในการคุยกันคือดีมากดีเหลือเกินดีจริงๆทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะอุ๊ยกล้องสั่น ถึงจะดีอย่างไรนะคะก็ยังมีไพ่อยู่อันนึงที่อยากให้ระวังไว้นิดนึงดูเหมือนจะมีคำแบบว่าเหมือนกับเจ้าชู้นิดๆมีความเจ้าชู้นิดๆปิ้นป้อนหน่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะโกหกหลอกลวงเล็กๆอยู่ด้วยผสมอยู่ในนั้นถึงแม้ว่าการคุยกันมันจะดีทั้งหมดแต่มันมีกลิ่นไอของพวกนี้อยู่ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วโสดสนิทราศีกุมเนี่ยความรักในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีกุมคะ คุณที่โสดสนิทความรักของคุณช่วงนี้โดดเด่นค่ะมีคนเข้ามาสนใจเยอะนะราศีกุมมีคนเข้ามาขายขนมจีบเยอะมีคนเอาอกเอาใจมีตัวเลือกเยอะอะเรียกได้ว่ามีคนเข้ามาหลายคนในช่วงเดือนนี้นะคะมีการติดต่อกับใครบางคนเล็กๆน้อยๆรู้สึกมีความสุขดีที่ได้คุยรู้สึกสนุกสนานดีมีความสุขดีแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายคุยเฉยๆคุยเล่นๆคุยขำๆนะคะอ่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงโดยที่ไม่ได้อ่อยไม่ได้โปรยเสน่ห์แต่เสน่ห์แรงเองด้วยความสดใสน่ารักของราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีธนูชอบการที่จะผจญภัยชอบความเปลี่ยนแปลง ชอบอะไรที่ท้าทายชอบการท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำไปซ้ำมาหรือเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีเมษหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติหรือคนที่แก่กว่าเรา10ปีหรืออายุห่างกันถึง10ปีเลยก็เป็นไปได้นะคะหรือเขาอาจจะทำงานในส่วนของนักปกครองเป็นทหารเป็นรัฐมนตรีคือปกครองทั้งหมดอ่ะหรือเป็น CEO ใหญ่ๆอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะนี่คือเขาหรือเธอคนนั้นลักษณะประมาณนี้เข้ามาในรูปแบบของการที่เป็นคู่รักที่ดีทำตัวเหมือนเป็นคนรักที่ดีความสัมพันธ์พัฒนาก้าวกระโดดเลยนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบแล้วก็ค่อยๆที่จะเอาอกเอาใจเราค่อยๆทำความรู้จักกับเราค่อยๆที่จะปรับปรุงนิสัยไปพร้อมกับเราแต่เขาก็มีทิฐิแล้วก็มีความไม่ยอมเราอยู่ด้วยเหมือนกันนี่คือลักษณะของคนที่เข้ามาในช่วงเดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นคนที่โอเคนะก็ใช้ได้อยู่นะเป็นลักษณะของ มนุษย์ทั่วๆไปอยู่นะซึ่งไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะคะลองคุยได้นะถ้าเปิดมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมในเดือนกันยายนเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกันยานะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีกุมภ์คะ คุณน่ะรู้สึกได้ถึงความหวังดี ความจริงใจของคนที่เข้ามาแต่คุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวของคุณน่ะมันก็ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่ามีความสุขอยู่แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าอยู่แบบนี้มันก็ดีนะมันทำให้เรารู้สึกได้พักผ่อนบางทีคุณก็ลังเลเหมือนกันว่าจะมีแฟนดีหรือว่าอยู่คนเดียวดีนะ โสดแบบเลือกได้อะโสดแบบเลือกชีวิตของตัวเองว่าจะเอายังไงดีนะฉันจะพักผ่อนอยู่อย่างนี้ดีไหมหรือว่าฉันจะไปต่ออารมณ์มันแบบลังเลลังเลนิดๆแต่ก็ความลังเลนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรือว่าอะไรนะลังเลคือเสียดายความโสดลักษณะประมาณนี้ในเดือนกันยายนนะคะเสียดายความโสดก็เลยคุยเล่นๆไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดราศีกุมภ์ในเดือนกันยายนค่ะ สำหรับราศีกุมภ์ที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนกันยายนมาดูความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะไพ่บอกแบบนี้นะความรักของราศีกุมภ์ ความสัมพันธ์ของคุณถือว่าดีนะเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องลังเลนิดหน่อยไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดนะคะเป็นไพ่ The Empress เป็นไพ่ของการดูแลเป็นจักรพรรดินีเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเป็นคนที่คุยกันด้วยใจอบอ้อมอารีดูแล take care กันตลอดมีความสุขตลอดเลยนะคะต่างฝ่ายต่างรอดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างใช้คำพูดที่หวานดูดีมากเดือนนี้คือมีความสุขมากๆเพียงแต่ว่ามีเรื่องเข้ามาทำให้เรารู้สึกลังเลเกี่ยวกับความรักบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะมันเหมือนมีเรื่องที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกเจ็บใจนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะเรื่องอื่นไม่มีค่ะอย่างอื่นคือโอเคหมดนะคะมีบ้างเล็กน้อยที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจจำเอาไว้ในใจแล้วก็แอบลังเลแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่ได้มีเรื่องอะไรบานปลายนะคะถือว่าความรักดีนะราศีกุมภ์ในเดือนกันยายน งั้นมาดูกันต่อในเรื่องของความรู้สึกบ้างนะคะว่าคู่ของราศีกุมเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีกุมเองก็ได้นะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า คู่ของราศีกุมมารู้สึกขาดความรักเพราะมันมีเรื่องเสียใจบางอย่างที่เข้ามา กระทบกระเทือนจิตใจทำให้จดจำมันเป็นเรื่องของคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามหรือคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะแต่ในส่วนของความสัมพันธ์นะรู้สึกดีที่ยังสานความสัมพันธ์แบบก้าวกระโดดเหมือนกับสนิทกันเพิ่มมากขึ้นหลังจากมีเรื่องแล้วก็ทัศนคติและเรื่องต่างๆยังไปด้วยกันได้อยู่นะคะถือว่าดีแปลว่าเรื่องนี้มันอาจจะเข้ามาทิ่มแทงหัวใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นราศีกุมทำเองหรือว่าคนอื่นเข้ามาทำให้เขารู้สึกเสียใจก็ไม่รู้นะดูแล้วก็ดูแลกันไปด้วยกันแล้วกันนะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าในส่วนของความรู้สึกของราศีกุมเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับราศีกุมเอง ราศีกุมเองนะคะรู้สึกว่าลังเลใจเหมือนกันเกี่ยวกับความรักรู้สึกลังเลเกี่ยวกับความรักพอสมควรเลยแต่ว่ายังให้โอกาส ความสัมพันธ์เป็นแบบราศีกุมพยายามอ่อยพยายามแบบว่า ทำให้ความรักมันมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นด้วยการโปรยเสน่ห์กับคนรัก โปรยเสน่ห์กับคนรักนะแล้วก็ราศีกุมบางครั้งก็รู้สึกอึดอัดมีเรื่องที่เสียใจเหมือนกันกลัวว่าอีกฝ่ายจะมีกิ๊กมีชู้หรือคุย หรือพูดจาโกหกหรือแอบไปคุยกับใครโปรยเสน่ห์กับใครหรือเปล่าแบบนี้ราศีกุมก็แอบกังวลด้วยเหมือนกันเรียกได้ว่าระแวงกันไประแวงกันมา ไม่แน่ถ้าดูตามรูปการแล้วนะที่เปิดไพ่มา3ชุดเนี่ย ถ้าผูกเป็นเรื่องราวอาจจะหมายถึงว่าราศีกุมเนี่ยอาจจะระแวงพอระแวงแล้วก็มีคำพูดที่ไม่ดีออกไปส่วนคู่ของราศีกุมก็รู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับคำพูดนั้น ซึ่งในไพ่อะยังไม่เห็นการนอกใจเลยนะมีแต่เรื่องของการระแวงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยระแวงแล้วทำให้อีกฝ่ายน้อยนี่ก็ แย่เหมือนกันนะเพราะเขาอาจจะไม่ได้ทำจริงๆก็ได้นะคะมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกันยายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณยังเป็นคนสำคัญซึ่งกันและกันอยู่เลยคุณคุยกันด้วยคำพูดดีๆดีกว่าเพราะจริงๆแล้วคุณคือคนสำคัญที่สุดไพ่มาตอกย้ำเห็นไหมความสำคัญความเป็นที่หนึ่งความเป็นที่รักมันขึ้นมาถึง2ใบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้ใจคุยกันเหมือนเราเป็นเพื่อนที่สนิทกันแต่เป็นแฟนกันนี่แหละแต่ว่าลองใช้ใจแบบเป็นเพื่อนไม่ต้องหึงไม่ต้องหวงกันอ่ะไอความลังเลพวกนี้มันจะหายไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะ น่าจะเป็นเรื่องของการคิดมากจนมีคำพูดที่ไม่ดีออกมานะคะขอให้ผ่านตรงนี้ไปได้แต่จริงๆมันก็น่าจะผ่านไปได้แหละเพราะว่าภาพรวมของไพ่ยังโอเคอยู่แล้วก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพียงแต่ว่าต้องดูแลหัวใจกันเท่านั้นเองนะคะสำหรับราศีกุมที่มีคู่แล้วขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณค่ะ